ตู้ปันสุขแล้วนะคะมาต่อกันตู้ปันธรรมบ้างนะคะ
มันเป็นยังไง
ซึ่งเปิดตัววันแรกค่ะกับตู้ปันธรรมโรงทานวัดไทรงามนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ก็จัดตั้งเป็นแห่งแรกของภาคใต้ค่ะภายใต้โครงการท้องอิ่มธรรมอุ่นตั้งตู้ปันธรรมปันรักไปติดตามกันค่ะ
ไปดูกันครับ
และที่นี่ค่ะที่โรงทานวัดไทรงามสงขลานะคะก็เปิดตัววันแรกค่ะกับตู้ปันธรรมแล้วก็เป็นแห่งแรกของภาคใต้ด้วยของพระครูประหลัดยอดโดมสิริปัญโยนะคะเจ้าอาวาสวัดไทรงามก็เป็นผู้แทนโครงการค่ะท้องอิ่มธรรมอุ่นตั้งตู้ปันธรรมปันรักแล้วก็ยังเสริมทับกับตู้ปันสุขอีกด้วยให้อิ่มทั้งกายแล้วก็อิ่มทั้งปัญญานั่นเองค่ะ
ครับ
ซึ่งทางด้านนะคะท่านวชิระเมธีหรือท่านเจ้าคุณพระเมธีวชิโรดมค่ะก็เป็นผู้ริเริ่มโครงการนี้นะคะเพื่อพัฒนาทั้งผู้รับและก็ผู้ให้ค่ะยกระดับสังคมไทยพ้นความเห็นแก่ตัวสู่สังคมแห่งการให้นั่นเองค่ะซึ่งตู้ปันธรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นตู้ปันธรรมก็มีคำว่าทุกมาใช้ปัญญาดับค่ะซึ่งใช้ตู้พระไตรปิฎกนะคะใส่หนังสือธรรมะด้วยเพื่อให้ดูมีสีสันสวยงามค่ะแล้วก็ได้วางติดกับตู้ปันสุขนะคะในตู้ก็จะมีหนังสือก็เป็นหนังสือคู่มือดับทุกข์พร้อมคติธรรมค่ะหนังสือความทุกข์มาโปรดความสุขโปรยปลายนะคะของท่านวชิระเมธีค่ะหนังสือในหลวงรัชกาลที่
ครับ
9 ทำอย่างไรจะพูดได้เต็มปากว่าเรารักในหลวงนะคะของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ค่ะรวมทั้งหนังสือธรรมะที่เลือกสรรมาเป็นหนังสือธรรมะที่ทำให้ชีวิตผ่อนคลายอีกด้วยแล้วก็เป็นคู่มือดับทุกข์ที่พระเถระพระมหาเถระได้เขียนเอาไว้ค่ะก็มีป้ายติดกำกับไว้ด้วยหนังสือธรรมะแจกฟรีนะคะ
ครับ
ส่วนตู้ปันสุขค่ะของวัดไทรงามก็ตั้งเรียงชิดติดกันกับตู้ปันธรรมค่ะก็มีตู้ปันสุข2ตู้นะคะที่มีสิ่งของเต็มตู้แล้วก็เต็มชั้นค่ะแล้วก็จะมีข้อความที่ตู้ปันสุขเขียนเตือนใจด้วยสำหรับผู้ที่มาหยิบนะคะก็ได้อ่านว่าหยิบไปแค่พอดีพอมีเอามาแบ่งปันเอาไว้ให้คนอื่นบ้างนั่นเองค่ะ
ครับ
ซึ่งทางด้านพระครูประหลัดยอดโดมสิริปัญโยเจ้าอาวาสวัดไทรงามนะคะก็เป็นผู้แทนโครงการนี้ค่ะจัดตั้งเป็นแห่งแรกของภาคใต้ค่ะก็ได้กล่าวว่าวัดไทรงามตั้งตู้ปันธรรมนะคะซึ่งเป็นโครงการของววชิระเมธีค่ะหรือว่าท่านพระเจ้าคุณนะคะท่านเจ้าคุณพระเมธีวชิโรดมค่ะท่านก็มีความตั้งใจ ที่จะตั้งโครงการนี้ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะให้คนนี่แหละค่ะได้มีธรรมะเข้าไปดับทุกข์ในชีวิต
ครับ
เพราะว่าในปัจจุบันนี้นอกจากจะไม่มีกินแล้วค่ะ ทุกข์กายแล้วคนก็ยังทุกข์ใจอีกด้วย ซึ่งโรงทานวัดไทรงามค่ะ ก็จึงเป็นโรงทานที่ทำอาหารให้ดังนั้นก็อยากจะสนองโครงการนี้ขึ้นมานั่นเองค่ะ
ครับนอกเหนือจากอาหารแล้วนะครับมีอาหารกล่องให้แล้วก็มีตู้ปันสุขนะครับหยิบไปแต่พอดีถ้ามีก็แบ่งปันแล้วตอนนี้ก็มีตู้ปันธรรมอีกด้วยนะครับถึง2ตู้ด้วยกันโอ้โหสวยมากๆทีเดียวนะครับอันนี้ก็นะครับยังคงมีให้ตามปกติเลยดูเหมือนว่าเขาก็มีนะครับในส่วนของไม่ใช่อาหารอย่างเดียวนะครับมียาหม่องยาดมยาลมยาหม่องนะครับให้ทุกอย่างเลยทีเดียวตอนนี้เป็นที่ต้องการนะครับเพราะว่าในส่วนของสถานการณ์นี้บางทีนะครับเกิดขึ้นมานะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
คิดอะไรไม่ออกด้วยเหมือนกันยิ่งถ้าได้มีปัญหาขึ้นมาเยอะๆนะครับทางด้านเศรษฐกิจบ้างอะไรบ้างขนาดเราเองทำงานอยู่นี่บางทีก็เบื่อๆขึ้นมาก็นึกอะไรไม่ออกด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
อืม สูดยาดมสักนิดนึง
สูดยาดมสักนิดนึงนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับนำหนังสือธรรมนะครับไปคลี่คลายก็เห็นว่าอ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับ
<laughs> ค่ะ อืม อืม